I really got 'em thinking this was all just fun and games. So caught up in the past, they acting like a bunch of lame. Ain't got nothing on me, these people do not faze me. Enjoying every moment, ain't worried about who's in it.
Safari World ดินแดนสำราญสิงโตเสือดาวนั้นช้างตัวใหญ่ Safari World มีดังมาลาย สนุกสุขใจในซาฟารี สนุกสุขใจในซา ฟา รี
อย่าเข้าวีครับ อย่าเข้าวีครับ เดี๋ยวดูนุชนาเส้นฮะ ว้าว กันปฏิปปา บารากันตกี บารากันตกี One day, one day, one day, Thailand. Thank you, ladies and gentlemen. นั่นที่ตัวแถวนี้ไป โลมาโชว์ สวัสดีครับ Please welcome our dolphin and our trainer. วันนี้เรามี 3 ตัว
สามซุปตาดาราน่ารักพร้อมกับสามเทรนเนอร์
ใช่ครับผม ว่าแล้วมาทำความรู้จักกันหน่อย
รู้จัก First of all, I would like to introduce our superstar to you start and go.
ตัวแรกครับ มาริโอ นาเดชน์ แบมแบม
ว้าวชื่อน่ารักมากซุปเปอร์สตาร์ของเราต่อกันเลยพี่เต้ขายังไงดีคะชุดนี้
เดี๋ยวให้ขึ้นมาทักทายกับเหล่าเทรนเนอร์กันก่อน
Come on, handshake มอยดีไป
Yeah, greeting the trainer by handshake. สวัสดีค่ะนั่นเอง
ถูกต้อง
ว่าแล้วจบเลยดีกว่า
ไปเลยไปเซเว่น ชุดนี้พี่เต้
เรามีมายากลให้กับทุกคนได้ดูกันฮะ
พร้อมแล้วค่ะ Magic Show Look at the boy, the boy disappear in the air. One, two.
ปิ๊งปิ๊ง Well again ขอเสียงปรบมือ
ขอบคุณค่ะ
นี่คือโลมาพันธุ์ปากขวดขนาดเล็กที่เรียกว่า Aldabra Dolphin
ถูกต้องแล้วพี่เต้
มาดูการว่ายน้ำของเขา
ชุดนี้ Let's see for swimming.
เย้
ทะลุกระจกเลย
ไป
ว่ายเร็วนะตามธรรมชาตินี่ว่ายได้ประมาณเท่าไหร่นะพี่เต้ขา
ประมาณ 113 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ชุดนี้ อะไรยังไงจ๊ะ
นอกจากว่ายน้ำเร็ว
จ้ะ
ว่ายช้าก็ได้แต่ขอมี prop หน่อย
พร้อมหน่อยแบบซุปเปอร์โมเดลนะ
ถูกต้องครับผม They are supermodel. Let's see new style. Everybody, please clap your hand along time to the music. Come on. พี่น้องชาวไทยครับ ช่วยปรบมือหน่อย
跟着跟排手各位。
อย่าลืมนะฮะใครปรบมือขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง ขอให้ถูกหวย
เย้ ถึงจะถึงถึงจะถึงถึงจะ ตรงๆเลยนะ
ตรงๆเลย642มาแล้วนะฮะ โอ้โห น่ารักมากพี่น้องชาวอินเดียขึ้นจากด้านหลังเดินลงมาข้างหน้าฮะ ขอบคุณมากครับผม
ชุดนี้พี่เต้คะลีลาของนายแบบแล้วก็นางแบบหนูอยากให้โพสท่าโชว์ทำได้ไหมคะ
เรื่องธรรมดามากและสามารถทำได้ Everyone standing by your mobile phone for this action, okay? One, two, three, capture. ไม่มีใครปรบมือเลย
ขอบคุณค่ะกาเมอร์ชื่อหลอน
ขอบคุณครับ น่ารักอย่างนี้นี่เอง
ต่อด้วยชุดนี้พี่เต้ขาเป็นลีลาของการเล่นห่วงฮูลาฮูปกันค่ะ
เปิ้ลก็ออกกำลังกายก็ได้เจ้า
Doing let me show you how to play hula hoop, spinning and dancing.
现在海豚转弯呼啦线，跟着们拍手，各位。How to play hula hoop rolling and dance. ไม่หล่นนะฮะ ปลายปากที่คล้ายกับคอขวด เราจึงเรียกว่าพันปากขวด
ถูกต้องแล้วค่ะ แล้วก็ส่งอุปกรณ์ Come on, one, two, three, shall we give them a big big hand?
Go to the next everyone, cheer guy.
Yeah.
We have the lovely action for everyone.
Yeah, 这是秀了，海豚锦绣很好看了。
Let's go. เสียงปรบมืออยู่ไหน They are rising beach walk on their mouth. But I think it's the very good controls. Yeah. รับหน่อย请各位拍手。
เจียกาดิเซลากาเมนขอบคุณค่ะ
Sorry,
เย้
everyone, I forgot to tell you,
จะ
we have special action for you.
ยังไงดีคะวันนี้
This one.
สูงสูงกลางอากาศไม่เอาหนูอยากได้ลูกสูงนะ
มี
เอาลงมาพี่เจมเนี่ย
อ๋ออยู่นี่
ลงมาลงมา
โอเค
รอค่ะ Dolphin will jump to touch the board. One, two, three, jumping and touching.
Everybody, I think it's snowing.
哇，还有一个了，可以吗？
可以，各位请看
对。
，one, two, three.
哇，还有一个，还有一个，
สุดยอด
เนี่ย这边
没有
不要了，
啊 <laughs> 不要
ลูกนี้ไม่เอาค่ะ
ลูกนี้บอกว่าเดี๋ยวเอาไว้รอบที่สอง
รอบที่สองลูกนี้
ถูกต้องรอบนี้เอาเป็นแบบพร้อมไหมพร้อมเดี๋ยวก่อนสักครู่
ทำอะไรพี่เต้จะทำอะไรคะ
ให้โลมาขึ้นมาหอมแก้ม
หอมแก้มเทรนเนอร์ให้คุณจิ้งหัวจิ้งเนียนชื่อ可以吗ล่ะ一二三ขึ้นมาจิ้งหัว
นี่ได้ไหม
ด้านนี้ได้เหมือนกันพร้อมบอยบีไปขึ้นมาว้าว so cute you can falling in love.
Yes ไปดูกันเลยดีกว่านะครับพร้อม Everybody, everybody, you remember well นี่คือหนังเรื่องที่แบบว่าถล่มทลาย
อ่า
เรื่องรายได้
สับปะเลอ
โอ้โห300 กว่าล้านแล้ว
สนุกมากคุณคะ
<laughs> Go to the back, everyone. They can play the soccer. Kick the ball out of the pool.
One, two, three, let's go!
Yeah. Wow. นี่เหมือนทีมอะไรไม่รู้เก่งมาก
เชลซีบริษัทต่อไปอีกหนึ่ง action ค่ะไฮคุณเที่ยว
Wow, he wants to dance. Okay, everyone, keep an eye. We want the music. Come on. เสียงปรบมือมา One ready. Whoa. Yeah. ขอเสียงปรบมือดังๆด้วยครับ
ขอบคุณค่ะ
นี่คือช่วงเวลาของโลมากลุ่มแรกหรือว่าโลมาตัวเล็กๆโอ้长颈鹿很好啊。
ถูกต้องค่ะ ตัวเล็กๆน่ารักน่ารัก ทางอาวุธชอบปิน
And we have a professional trainer, Mr. เอกวัน นันทวัฒน์วรวุฒินาที
โอเคให้คุณค่ะ How dancing อ่ะซีฟินลูมาลูมาอิสมินโลมา
Yes, please me.
One, two, three.
Right hand side one more time.
再来一次，一、二、三。
Right hand side one more time.
Yeah, เจ๊เขาไม่ทันทุกท่านโดดสี่รอบพอ
ขอสี่รอบ
สี่รอบพอแบบน่ารัก
แม่เหงื่อเข้าตาเลยนับเพลินเลย เอาอย่างนี้เราจะให้ดูแบบนิ่งๆ แต่ละตัวหนักกว่า 500 กิโลกรัม
Okay, let's see how big are they?
They are body weight around 500 kilogram or more.
น้ำหนักประมาณ 500 กว่ากิโลกรัมกันเลยทีเดียวท่านผู้มีเกียรติคะ
เขามีรอยยิ้มที่น่ารักมาก
ช่วงนี้ส่งมา like thisค่ะ Put your hands up, show me your hand please, and don't forget to say hi. Say hi for us.
Say hi. ฝั่งขวามืออยากดูโลมาใกล้ๆไหม
อยากค่ะ
อยากดูไหม เอาชูมือขึ้นมาครับ โอเคฮะพร้อมนะ
จ้ะ
โอ้โห ซูมกันใหญ่เลยฮะแถวหน้านี่ <laughs> พร้อมแล้ว one two three เชิญเลยครับ Say hi
เซจ้าเอ
ขึ้นไหม ขึ้นไหมเอ้ย
นี่
แม่โลมาสายพันธุ์นี้ครับท่านผู้ชมครับ
จ้ะ
ในประเทศไทยในบ้านเรา
ใช่ค่ะ
มีที่นี่ที่เดียวเท่านั้นเองที่มีให้กับทุกท่านได้คอยศึกษาได้ดู
ถูกต้องค่ะ
one two three
ว้า ว
เป็นไงฮะ
รวดเร็วมากๆเลยทีเดียว
จะบอกว่าเมื่อโตเต็มวัยโลมาสายพันธุ์นี้ น้ำหนักเกือบ 700 กิโล
โอ้โหถือว่าโตเต็มวัยคืออ้วนมาก
หนักกว่า 4 เมตร
หนักกว่าอะไรนะคะ
เขาวิ่งไปทำไม
เขาวิ่งไปโชว์ชุดนี้พี่เต้รวดเร็วเช่นเดียวกัน
Everybody keep an eye. We have the water ski show. Sorry. What are you doing? แม่ อีกรอบหนึ่งฮะ ขอเสียงปรบมือกับเธอหน่อย
อ๋อขาดกำลังใจท่านผู้มีเกียรติค่ะไม่เป็นไรใจไหล into one more time.
Only one. มวยปีรไป
ว้าว
นี่ เร็วมากที่จริงแล้วนะฮะ เมื่อเขานะครับได้เรียกว่า landing จริงๆแล้วมันทำได้เร็วมาก
ถูกต้องแล้วนะคะยังไม่หมดเพียงเท่านี้ค่ะชุดต่อจากนี้ไปค่ะพร้อม The next show is more difficult. Keep your eye for this action.
Everyone, we have an exciting show for you. One, two, three, Rocket Show! Super fantastic.
โหนมาเลยโหนมาเลย
Wow. Everyone, are you happy? Are you happy? Please นั่งลงก่อนเจ้า
นั่งลงก่อนค่ะ
ว้
แปะ
มาดูนะ balancing skill on your seat.
เอาละค่ะช่วงนี้เดี๋ยวเราจะส่งซูเปอร์สตาร์ท่านผู้มีเกียรติค่ะ
ครับ
ห้ามพลาดกันเลย
ทำยังไงฮะ
ไปทางนี้ไม่ได้นะพี่เบนต้องไปตรงนู้นนะ
ส่งรอยยิ้มด้านหน้าเลย
ยิ้มหวานๆกันเล
เตรียมกล้องไว้
ย
อ่ะกอนฮะให้เดินเลยครับกอน ส่งข้างหน้าเยี่ยม
มา Balancing skill
นี่ เปิ้ลลุกมาแล้วเปิ้ลก็บ่เดินเนาะ
Okay, this time for say thank you for everyone. Thank you for your support.
Thank you นะฮะนี่คือความเฉลียวฉลาดความน่ารักแสนรู้แล้วก็เฉลียวฉลาดมากเลยอ่ะ
มากเลยจริงๆเนาะ
โอเคมาเลยนะฮะนี่แหละถือว่าเป็นตัวแทนแล้วกันพวกเขามีอะไรมาฝากท่าน
They have something to tell you. They want to wish you have a nice day and see you again.
请继续再来再见。Ladies and gentlemen, please clap your hands for Dolphin Show.
Thank you for coming. ปากกาปากกาใจเสียขอบคุณค่ะ
Thank you. 谢谢。
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ครับผม
นี่นะดูตัวอย่างด้านหน้ากันเลยนะคะ
ใช่ฮะ ถือว่าเป็นประสบการณ์ใหม่ๆนะฮะ
จ้ะ
เรายินดีที่เปิดประสบการณ์ให้กับท่านผู้มีเกียรติเปิดประสบการณ์ให้กับเด็กๆ
อะไรซอมบี้อะไรซอมบี้หลอกพี่หลอกพี่มาดี